สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมช่องสาวอุบลคนเขมราฐ
สวัสดีครับ เขยอุบลคนร้อยเอ็ดครับ
มื้อนี้สาวอุบลกับแฟนสิพามากิน ปูปลาร้าไข่ต้มกุ้งเด้ง
ใส่หลักไข่ <laughs> พี่น้องไข่
นี่เด้อพี่น้องไข่
ไข่ยวงเทิงครับ
ไข่นี่ทั้งเทิง
กุ้ง
ปูปลาร้าไข่ต้มกุ้งเด้ง
<laughs>
<laughs> ซื้อพี่น้องซื้อ
นี่มีกับปุ่นน้ำ
อันมีนมเส้นนำเด้อจ้ะมีข้าวปุ้นนำผู้ละจักหน่อยผักแกล้มก็มีอันผักกาดกรอบผักคอสนะพี่น้องและก็อันผักบุ้งจีนมีผักสลัดทั้งนั้นล่ะ
ผัก ทั้งเคยบนมีบักหุ่นยิ้วบักบักบวบงูครับแล้วก็ผักกาดกรอบนะครับผักอิหยังเคยจังเกาะผักคอดเอออันน้อยมันครับเบบีน้อยมันพุ่นนะอันน้อยๆเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
ผักกาดคอส จั่งใดสาวอุบลก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามและมาให้กำลังใจสาวอุบลคนเขมราฐเด้อจ้าสาวอุบลก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมามาแซ่บ
ขอบคุณครับ มาพี่น้องแซ่บนำกันครับ
อืมพี่น้อง
ขออนุญาตใส่มือว่ะ
<laughs> ขอหน่วยสาใส่มือเด้อพี่น้องนี่กุ้ง
เห็นดอกทั้งนี้พี่น้องใบน้อยๆเลยผักกาดขอดหน่อยเป็นตาแซ่บตาแซ่บก็ดีฮอเลยผมอ่ะ
สีสัด
อืม คำแรกก็ซีดแล้ว
คำแรกขอกุ้ง
<laughs> อืม
อืม
อืมผักกาดใบหน่อยแซ่บแซ่บ
อืม
ลองมึงหรือผักกาดหน่อยกรอบดีเลยเขากินแต่ใบใหญ่มัน
อืม อืมสาวอุบลว่าสิหยิบมักสตอเปลือกบักนาวพี่น้องไม่สตอนะพี่น้อง
อืมกับปุ่นน้ำ
อืมอืม
อืมหน่อยพอดีพอดีอืม
มาแซ่บบ่
เหงื่อเริ่มมาแล้วแซ่บบ่งบอก
พิซซ่า
บ่งบอกถึงความแซ่บน่ามักผักกาดหน่อยผักกาดกรอบหน่อยเดียว โอ้ยเฮียครับพี่น้องไข่ อืม ใส่ในนี่เอาหยังมาใส่บ่เนี่ย <laughs> ใส่บักหุ่ง
ห่อเมี่ยงไข่ <laughs> อืมอืม กุ้ง
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นตำบักหุ่ง น้องเอ้ย <laughs> อืมน้ำนัวมันแม่พี่น้อง
น้ำนัวมัน
อุ้ย สีสันนะ เดี๋ยวตักห่อเมี่ยงคือว่ากัน <laughs> นี่พี่น้อง
คือแซ่บ อืม หัวกุ้งมันก็มันๆพี่น้อง
อืม แซ่บนังวะ
กินตกซะตัวนะ
อืมกระปุ่นแซ่บแซ่บ ถือน้ำนัวมัน
อืม
ถือน้ำนัวมันแห้งนัวตืม
อืมแซ่บแม่นบ่
<laughs> ลงในอันนี้ป่ะ
อืม
อืมพี่น้องน้อยหน่อย <laughs> ตาหัก
เป็นเมนูที่กินบ่เบื่อพี่น้องตำบักหุ่ง
พี่น้องก็จะเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้อง <laughs> กินแต่ตำบักหุ่ง มันแซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
มื้อใดก็พากินแต่ตำบักหุ่งพี่น้องสิว่า มันแซ่บเลยเนาะพี่น้อง แซ่บบ่สาวอุบล
แซ่บหลาย
<laughs>
ข้าวตอ
แซ่บแห้ง
ครับป่ะ
อืม
อืม ขอบคุณฮาแก๊ป อืม ตามไป อืม
เหงื่อออก อืมเอาหน่อยๆมั้ง
บ่แม่นเหงื่อดอก ไขมัน
<laughs>
อืม กรอบไปเลยเนาะ อืม
มันเหนียวครับ
อืม เลย
เหงื่อไหล จังไดซีซ่าหรือเปล่า
สีสัด อืม อืม อืม
เดี๋ยวห่อเมียง
อืม
ห่อเมียงได้พี่น้อง
อืมแป้งสาวเนาะ
โอ้ยน้ำ มีซ่อนน้ำนัว
อืม นี่ไง
นัวลึกแซ่บ
อืม กุ้งยัง ไขมันออกไปเลย
อืม
อืม เอาผักขึ้นมา
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
สีสาดอีเดียว
บอกพี่น้อง
หัวกุ้งคนละหัว
เลย
เอ้ยมือลุยเลยพี่น้องเนี่ย <coughs> มา
อืม กุ้ง
พี่น้องพี่น้อง จังได
จ้ะ
สมอยากบ่
อืม
ให้สาวบนเราเล่มซะพี่น้อง เออบนอิ่มแล้วบ่ไหว เผ็ดแห้ง หัวเผ็ดกับบ่แซ่บ <laughs> ให้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำปูปลาร้าไข่ต้ม
กุ้งเด้ง
กุ้งสะดุ้งกุ้งเด้งนะ <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้องมีข้าวปุ้นมาแก้มน้ำพุละน้อย ผักหลายๆ แซ่บพี่น้อง กินบ่สุภาพกินจังไดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับใส่มือเลยมื้อนี้ <laughs> จังไดก็ฝากเลยนะครับพี่น้องฝากทุกคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเลยนะครับสาวอุบลคนเขมราฐครับผม
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวอุบลคนเขมราฐแหน่เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ